วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้เข้าประชุมประกอบด้วย สภาองค์การลูกจ้างที่ได้มีการจดทะเบียนกรรมการเป็นปัจจุบัน จำนวน ยี่สิบสี่ สภา และสหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจแห่งประเทศไทย โดยมีผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นเลขานุการการประชุม พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองนิติการ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ผู้อำนวยการกลุ่มงานทะเบียนกลาง และเจ้าหน้าที่สำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสอนนิคมจันทรวิทูลชั้น ห้า การประชุมมีวาระสำคัญ เพื่อรับทราบผลการจัดการงานวันแรงงานแห่งชาติ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา และวาระพิจารณาคัดเลือกประธานคณะกรรมการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ประชุมได้มีการคัดเลือกประธานคณะกรรมการจัดงานด้วยวิธีเปิดเผย โดยนายชินโชติแสงสัง ประธานสภาองค์การลูกจ้างสภาแรงงานแห่งประเทศไทย และดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา ได้รับคัดเลือกเป็นประธานคณะกรรมการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า